จะพาเดินชมความงามของของเอ่อรุ่มสดอนนะคะ เขตนี้ชื่อว่าเมเรโอรุมสดอน เมเรก็คือ พื้นที่ที่อยู่ติดชายทะเล รุมสดอนก็คือ พื้นที่ที่อยู่ในหุบเขาจ้ะ เขตที่ผู้บรรยาย อยู่ก็คืออยู่ในหุบเขาจ้ะเพื่อน อยู่ในหุบเขา แต่เราเนี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่มาอีกแล้วค่ะ ที่ขึ้นกระเช้าไฟฟ้าขึ้นมา จ้ะ ทีนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วเพื่อน ด้วยความที่ว่าเราอยู่อุ้ยสีน้ำทะเลสวยมากเลยอืม ด้วยความที่ว่า เราอยู่ <laughs> เราอยู่ที่นี่เราคุ้นเคยกับความหนาว ดูนักท่องเที่ยวเริ่ม เริ่มใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ คนนี้ก็คงจะเป็น อ่าพวกที่ทำเกี่ยวกับสารคดีท่องเที่ยวค่ะ ดูเขาพก อุปกรณ์มาเราดูออกค่ะเพื่อนเราดูออก ทีนี้มองย้อนกลับไปนะคะมองย้อนกลับไปทางโน้น จ้ะทางที่เราขึ้นมา มาค่ะเดินต่อนะคะ นี่ค่ะหุบเขา ลมเริ่มเย็นแล้วค่ะผู้ถ่ายทำก็ใส่เสื้อบางบางเพื่อนเนี่ย ใส่เสื้อบาง มาค่ะเอ่อตอนนั้นมาเราเดินขึ้นมาอย่างนี้ค่ะไม่มีไม่มีอ่าอ่าไม่มีบันไดอย่างนี้นะคะ ทีนี้ <coughs> มาค่ะ มาดูมาดูทีนี้เดินตามเดินตามไหล่เขาไปนะคะ นี่ค่ะจุดจุดสูงสุดของภูเขาอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อน กำลังพามานะคะ มาค่ะมา เดินพาเดินเขานะคะ พาเดินเขาเดินตามดูฝั่งโน้นค่ะดูหุบเขานะคะ คิดถึงคิดถึงเพื่อนๆจ้ะเห็นอะไรสวยๆก็อยากเอามาเอามาให้ชมเนาะสำหรับผู้ไม่มีโอกาสได้ได้เห็นนะคะ นี่ค่ะมาค่ะเพื่อนขึ้นมาอยู่บนเขาแล้ว ขึ้นมาอยู่บนเขาแล้วค่ะ <coughs> เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่า เพราะว่าไอ้ทางที่เดินกับทางไหล่เขามันก็มันก็กว้างพอสมควรจ้ะ นั่นค่ะเห็นผิวน้ำไหมคะ เห็นผิวน้ำไหมคะเพื่อน ที่เราเห็นนั้นเอ่อเป็นกลุ่มดำๆก็คือเอ่อ เอ่อก็คืออ่า จะว่าอะไรล่ะอืม Hvorfor blir farge for หนูนะ
Ja, det er skygge.
เอออ่าเพราะว่าไออ่ากลุ่มของเมฆมังบังแดดเนาะค่ะสีเขาสีสีจางๆที่เราเห็นก็คือแดดส่องผ่านก้อนเมฆมาเนาะ จ้ะ เดินต่อนะเพื่อนนะ ทีนี้มาดูมาดูจุดที่น้ำวนจ้ะ ตรงนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า East East Fjord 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 ภาษาอังกฤษเนาะค่ะ ก็คืออ่าน้ำที่ไหลเข้ามาอ่าเข้ามาในแผ่นดินจ้ะเข้ามาในแผ่นดินอ่าหมู่บ้านที่เราเห็นข้างหน้าก็คือ Isfjord ก็คือตรงนี้นะจะหนาวค่ะ หน้าหนาวอ่าตรงที่วนๆนะคะ ที่วนๆก็คือเป็นถนนนะเพื่อนนะเป็นถนนอืมที่วนๆน่ะอ่ามันจะเป็นน้ำแข็งจ้ะเอ่อไม่ขึ้นไปสูงนะคะเพื่อน เพราะว่าเอ่อเอ่อนี่คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ถ้าจะพูดถึงอ่าถ้าจะพูดถึงทิศทางเนาะทางนี้ก็จะไปทางทิศตะวันออกจ้ะทางนี่ที่เห็นเห็นที่เป็นหลืบเขาเข้าไปนะไปทางทิศทิศตะวัน ใช่ไหม ทิศตะวันตก ไม่ใช่ ทิศตะวันตกใช่ ทิศตะวันออกค่ะ ทิศตะวันออกเอาเริ่มงงแล้วผู้บรรยายเห็นไหมคะเพื่อนอุ้ยเห็นไหม ที่เป็นเงาเงานะคะ เงาของเมฆนะคะ เงาของเมฆจ้ะอุ้ยเพื่อนมาดู แล้วทีนี้มาทางนี้จะเลื่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทางนี้จะไปทางทิศเหนือจ้ะ ทางทิศเหนือ
Så seter i hjulene.
พูด
Rett fram.
เอ๊ะพิซูอีกแก
Du ser det hjulet der.
หืมอ๋อ ja เออ
Seter oppå der.
โอเคอืมอืมคุณอู้เลยบอกว่า เธอเห็นเอ่อหมู่บ้านพักบนบนภูเขาไหม แล้วก็ว่าอยู่ไหน นี่ค่ะ เพื่อนซูมให้ดูแล้วค่ะ เห็นไหมบ้านเล็กๆนะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยขอจบตรงนี้นะคะเพื่อน นี่คือบ้านพักบนภูเขาจ้า